ฮัลโหลสวัสดีครับมื้อนี้ครับกลับมาอีกแล้วเนาะมาพบพ้อกันอีกแล้ววิถีชีวิตของ นะครับ
อีสานครับ
ของอีสานนี่
มื้อนี้สิไปกั้นเขียดด้วยกับไอ้กระปุกปลาแดกนะครับกระปุกปลาร้า
กระปุกปลาแดกลัก เทออกเลยนะนี่
เที่ยวเลย
ครึ่งนึงยอมลงทุนเดี๋ยวย่างหากันเนาะ
ไปเบิ่งนะครับมาเบิ่งกันนะครับ เขาคุบแบบใดนะ ปั๊บ นี่ครับเอ้ยกระโดดเขาเลยเฮ้ย เอ้ยเอาไปครับพันเที่ยงล่าเลย ก็เอาแค่พอกินนะครับสุผมโมได้เอาลายเด้อ ใครไปเดินก่อนเรานั่นน่ะ พันเที่ยงว่าเห็นแล้วครับ กบใหญ่บ่
บ่เห็นเฮ้ย
เห็นแล้วครับพันเที่ยงเห็นแล้วครับ กรึบ ยังขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เอ้ยหมานครับผมเอ้ยได้หลายแล้วเด้อครับ ได้แก้วเด้อ ไปแล้วนะครับผม พันเที่ยงผมเข้าไปใกล้ไม่ได้เขียดลักๆแถวบ้านนี่ ผมเข้าไปน้ำนี่กระโดดหนีเลยครับผม ขนาดพันเที่ยงไปได้ฮะ ขอโทษจะได้คุบเอาบ่สัว กระโดดกระโดด
ตัวเต็งนะครับ
ได้บ่
นี่ครับ
นะครับหนึ่งตัวเอาเดินไปอีกครับ ถึงแล้วนะครับ หนึ่งตัวขึ้นแล้ว เขียด ตัวหนึ่งครับ เรียบร้อยขึ้นแล้วครับผม มาอีกแล้วครับ เดี๋ยวยังบอกขึ้น จับเอาเลยยก เฮีย
สวัสดีครับมันนี่ก็ดีผลงานเนาะแล้วก็เป็นที่นะ
ได้กระสอบครับ
แล้วก็
ได้พอกินเนาะพอกิน
ได้พอกินกบพร้อมตัวนี้
นี่นะครับ กบพอนะ เกือบอันครึ่งกระปุกแล้วเขียนหน้าครับเขียนหน้าฝนตกก็เลยกลับมาเลยเปียกวันนี้ผมนี่
แม่น